5W1H คืออะไร นำไปประยุกต์ใช้ในการตลาดได้อย่างไร และ ECRS คืออะไร ไปดูกันเลยค่ะ 5W1H หมายถึงเครื่องมือที่จะนำมาใช้ในการค้นหาข้อมูลด้วยการตั้งคำถาม เพื่อที่จะหาสาเหตุปัญหาจากการทำงานที่ดียิ่งขึ้นด้วย ECRS 5W1H จะประกอบด้วย What เป็นการตั้งคำถามเพื่อให้ทราบถึงจุดประสงค์ในการทำงาน ได้แก่ จะทำอะไร ทำอย่างอื่นได้ไหม When ตั้งคำถามเพื่อให้ทราบถึงเวลาที่เหมาะสมในการทำงาน ได้แก่ ทำเมื่อไหร่ ทำไมต้องทำ ตอนนี้ ตอนนั้น Where เป็นการตั้งคำถามเพื่อให้ทราบสถานที่ว่าที่ทำงานนั้นมีความเหมาะสมหรือไม่ แล้วทำไมต้องทำที่นั่น ทำที่อื่นแทนได้หรือไม่ Why เป็นการตั้งคำถามเพื่อทบทวนว่าความคิดนั้นถูกต้องหรือไม่ เพื่อหาสาเหตุที่ต้องทำ Who เป็นการตั้งคำถามเพื่อให้ทราบถึงเวลาทำงานที่เหมาะสม กรอบแนวคิดนั้นเป็นของใคร ทำไมต้องเป็นคนนี้ทำ เป็นคนอื่นสามารถทำแทนได้หรือไม่ How เป็นการตั้งคำถามเพื่อให้ทราบถึงวิธีการทำงานที่เหมาะสม ทำอย่างไร ทำวิธีอื่นแทนได้ไหม ตัวอย่าง 5W1H ในธุรกิจร้านอาหารไปดูเลยค่ะ Where ทำเลที่ตั้ง ควรเปิดที่ไหน ทำเลที่ตั้งจะต้องสอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมาย แต่จะต้องพิจารณาความสะดวกสบายในการเดินทาง การใช้บริการ ที่จอดรถ ความปลอดภัย และความหาเจอง่าย เพราะเป็นสิ่งสำคัญที่จะสามารถดึงดูดลูกค้าได้ ตัวอย่างเช่น ร้านนานาคอฟฟี่เรสเตอรอง ทำเลที่ตั้งสะดวกสบายใกล้ BTS และอยู่ใกล้แหล่งคาเฟ่ที่คนชื่นชอบในการถ่ายรูป จะไปรวมตัวที่คาเฟ่นั้น มีที่จอดรถสะดวกสบายสำหรับผู้ที่เดินทางโดยรถยนต์ สรุปก็คือ 5W1H ถือเป็นการวิเคราะห์และนำไปใช้ แต่จะมีความละเอียดและเจาะลึกคำถามนั้นจริงๆ เพื่อนำไปใช้วางแผน วางกลยุทธ์ทางการตลาด เพื่อให้ธุรกิจประสบความสำเร็จ และตอบคำถามทั้ง 6 ข้อได้ สำหรับ ECRS เป็นเครื่องมือที่จะนำมาใช้ในการค้นหาแนวทางการปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น โดยจะมีหลักการ ECRS ดังนี้ การขจัดออกหมายถึงการกำจัดกิจกรรมที่ไม่จำเป็นออก หรือเป็นการลดขั้นตอนในการทำงานที่ไม่จำเป็นที่ทำให้งานล่าช้าลงออกไป การรวมเข้าด้วยกันหมายถึงการรวมขั้นตอนในการทำงานเข้าไว้ด้วยกันเพื่อให้ประหยัดเวลา โดยจะสามารถพิจารณาว่าขั้นตอนนั้นสามารถรวมเข้าด้วยกันได้หรือไม่ เพื่อให้ขั้นตอนในการทำงานลดน้อยลง การจัดลำดับการทำงานใหม่หมายถึง การจัดลำดับงานใหม่ให้เหมาะสม โดยพิจารณาถึงความเหมาะสมตามลำดับขั้นตอนในภาพรวม ความเหมาะสมของสถานที่ทำงาน ความเหมาะสมของบุคลากร เป็นต้น การทำให้ง่ายขึ้นหมายถึง ปรับปรุงวิธีการทำงานหรือสร้างอุปกรณ์ช่วยให้การทำงานได้ง่ายขึ้นและรวดเร็วขึ้น นอกจากนี้หลังจากที่ได้ใช้เครื่องมือ 5W1H มาวิเคราะห์หาสาเหตุ อาจจะพิจารณาหลักการของ ECRS มาใช้ เพื่อหาแนวทางในการปรับปรุงการทำงาน หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับ 5W1H และ ECRS ไปพอสังเขปแล้ว หวังว่าเพื่อนๆที่ได้เข้ามาดูวิดีโอนี้ หรือว่าทุกคนที่ได้เข้ามาดูวิดีโอนี้ จะสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า บ๊ายบาย